ครบสี่ตัวเลยค่ะวันนี้โนดตัวดำนะคะ วันนี้มาเที่ยวสวน แมวน้อยมาชมสวน ไอ้ในตัวนี้ ตัวนี้โซนมากค่ะตัวนี้ อืมนี่ตัวขาว แหมตาสีฟ้าสวย นี่ตัวแม่เขานะคะ นี่ นี่ตัวสวยตัวนี้ชื่อ เอ็มนะคะชื่อเอ็ม โน่น อันนั้นพระเอกนะคะดำหนูดำ เป็นตัวผู้นะคะเพื่อนๆตัวนี้ซนจัด ชอบปีนต้นไม้ตัวนี้ นอนแล้ว เหนื่อยนะคะเมื่อกี้ปีนต้นไม้เยอะเลย ในในคนดูใกล้ๆหน่อยนี่ จำสนนะเนี่ย น้ำรถคอม นี่เท้าก็สวยค่ะ มีถุงเท้าด้วย ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยครับ เนี่ยอย่าหลับนะเนี่ยหลับอืมหลับในสวนแน่ๆเลยทีนี้ หลับแล้ว อ้าว ยังเลย อืม เสียงอะไร หลับง่ายครับแมวน้อยเนี่ย ลมเย็นๆกันนอนมองอะไรนอน นี่ เอาเอา ดำ ดอทคอม เนี่ยชอบ ซนมากชอบเป็นต้นไม้นะคะตัวนี้ ตัวจิ๋วตัวเล็กๆนี่ ไปทางโน้นดิ เออ สำรวจต้นไม้ต่อ เออค่ะ ไป อืมเอาเนาะอยู่ใต้ต้นมะลินี่ ตัวเล็กเลยค่ะเพื่อนดูกระถางต้นไม้นะคะ ตัวเขาจะเล็กมากเลย อืม แมวน้อยมาเล่นสวน เนาะ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆกินหญ้าเหรอคะ อืม อ้าวลมเย็น